คือได้ไปสิไปปล่อยเต่าปล่อยหยัง
เขาจับมาไว้ก็เลยสงสารมัน
สงสารบ่ใหญ่มันเป็นสิริมงคลบ่ใหญ่
มึงคนว่า
เป็นจังไดครับใหญ่คือว่าจังซั่น
นี่เต่า หัวขาวได้นี่
แต่หัวขาวเอิ้นว่าเป็นจังไดใหญ่เต่า
มันคนสิบอกอู้ขางามไปหลาย
โอ้ยมันสิงามบ่ใหญ่เอ้ย
มันบ่งามไงได้
โอ้เต่าเสือตัวนี้
เดี๋ยวตายเอา นี่ ไอ้เขาอยู่น้ำกัน
ไอ้นี่พ่อใหญ่ บอกพ่อใหญ่มาจากเถื่อเหรอนี่ได้บอกพ่อใหญ่ได้บ่
ฮะ
บอกพ่อใหญ่ยังจักเด็ดเด็ดเด็ดจักเถื่อยังให้พ่อใหญ่
มึงจะตายเพราะยายขี้ไหลตัวอยู่
เฮ้ยใหญ่เด็ดเด็ดยังเด็ดเด็ดยัง
บ่ทันได้ฉีดอย่าเผาตาย
ว่าเอาอย่าเผาใหญ่
ไอ้พ่อใหญ่ตั้งตัวดีขนาดนี้เว้ย
ตั้งโตเอาใหญ่ตั้งโตใหญ่เอา
ฮะ
ตั้งโตดีๆ
นะ
เอาใหญ่เอารูปแล้วบ่รูปแล้วโอ้ยเจ้าเบิ่งพ่อใหญ่แล้วรูปแหมโอ้ยพ่อใหญ่รูปแหมตั้งโตแล้วบ่ใหญ่ตั้งโตแล้วบ่ ตั้งโตยังรูปไว้
ยังนั่นมันยางเลย
ให้ โอ้ใหญ่
มันก็เลยออกยาง
หายากเลยเขาเรียกว่าเต่ายังพ่อใหญ่
เขาเอ็นเต่าทอง
เต่าทอง
มือหัวขาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ มันสิมาลงน้ำได้บัดนี้ก็ไปแล้วบ้าน
มาแต่บุญมาแต่
คนเดียวเฝ้ายังคอยตาย
เอาไปเอาเป็นจังได๋พ่อใหญ่เต่าทองนี่มันหมายความว่าจังได
เขาเอิน ฮะ มันหายากเลยล่ะ เอาไปปล่อยกูในหน่วย
บอกเฮ้ย พ่อใหญ่เลยไปปล่อยเอง
ปล่อยลงหน่วย
ให้พ่อใหญ่จับใส่คุยแล้วมาใหญ่ลงมา มาเดี๋ยวผมจับใส่คุยพ่อใหญ่
โอ้มาใส่คนใหญ่ตัวใหญ่ เนี่ย มา น้ำ
โอ้ยบางพ่อใหญ่สิแล่นนี้แล้วนี่
จีละ ฮะ
เอาให้พ่อใหญ่ปล่อยๆสั่น ผมพ่อใหญ่ผมก็เลยหับมาเอา
ปล่อยดีว่าล่ะ มันสงสารมันเนาะ
อ่ะพ่อใหญ่เอา
สงสารมันเนี่ย
ไปพ่อใหญ่
มาหาชายลูกพ่อใหญ่หลาย
บ่ได้ทายพ่อใหญ่ผมสิลบออกขึ้นคือเก่าหั่นแหละผมบ่ได้ลงเฟซลงหยังดอก
ไปรู้รถก่อน ไปหลายก่อนไป
พ่อใหญ่แสดงว่าได้หลายงวดแล้วได้นี่
นะ
จังแนวมาปล่อยนี่
นี่ก็
ได้หลายงวดแล้วมั้งจังมาปล่อยผมว่าเลย
บ่แม่น
บ่แม่น <laughs> มื้อนั้นผมเห็นแป้งขาวโพะเลย
นุ้ยตัวนี้มัน นะ
เต่าลายเสือนี่หายากเด้พ่อใหญ่
นะ หายากแล้ว ได้สองงวดเลย
ไปใหญ่อ่ะได้สองงวด
ใช่แล้วนะ
ใช่แหละครับใหญ่ปะ
เดี๋ยวมันก็เหรอ
ย่างไปเลยใหญ่
ทีไร
ผมสิเอาภาพงามๆไหมถ้าภาพงามผมสิบ่เอา
เดี๋ยวก็ลาก่อน บัดจะไปใส่บัดปล่อยเด้อ
ครับใหญ่ ไปปล่อยก่อนจังขี่ เอา
เออ มาดิ ปล่อยก่อนลาก่อน
เดี๋ยวให้ใหญ่เราปล่อยเต่ากัน
ปล่อยเต่าก่อน
มาลุงเฮิงมาปล่อยเต่ากับเราลุงเฮิง มาปล่อยเต่ากับเราเร็ว
มาจีหรอ ปล่อยนี่ละน้ำทะเลอย่างนี้ละ
พี่แล้ว พี่เราเอาลงนั่น
บุญกุศลที่ได้เดิน
เอาลูกเอาเต้าบุญทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยพ่อใหญ่เราสิปล่อยเต่า
นำกัน
โอ้แม่ดอกจาน
ต่อรองเท้าก็มา
เจ้าเบ่งบานแดงจึงคืง
อ่ะ
พูดแล้วเพลงดีคักบาด เนี่ย
ลืมละบ่ต้มเอง
งามเลย
ไปเบิ่งดาว
ลืมหนึ่งพักว่า
ให้หลานเบิ่งน้ำแน่ก่อนที่ปล่อย
โอ้ย ยังจวดเลย
ปูให้หลานเบิ่งน้ำแน่
เนี่ย
เอาน้ำไอ้ปะนายแล้วแน่นั่นเอามา
เจ้านั่งตาคอย
น้ำปะนะน้ำปะนะ
อันเดียวหลานเด้อ
แม่สาวน้อย
พ่อใหญ่สิปล่อยก่อนเด้อ
ด้วยใจ
พ่อใหญ่เดี๋ยวน้ำปะนะก่อนน้ำปะนะก่อน
ฮะ
นาน
เอาน้ำปะนะก่อน
อุ้ยนี่ต้นอันแม่บา
ไงครับผมน้ำปะนะครับไง
งามขนาดเลย
น้ำปะนะไง
ว้าย
ปล่อยเต่านะ
โอ้ปล่อยเต่าบุญกุศลเงา
สาธุ
เต่าล้านปี
โอ้แม่ดอกจานจำเจ้าแบ่ง
เด้อเป็นแบบนี้เลย
เบ่งบานแดงเจือ
บานแดงจึ ง
ห่วย
คือ
น้ำปะนะซื้อๆคือประหยัดไง
ลืมละบ่ต้มเอื้อง ลืมหนึ่งพักหวานโอ้ยครบซะเนาะ
มาทางไหนอะไร
พ่อใหญ่แกได้เต่ามาครับผมก็เป็น
เจ้ามาใส่
เต่าหัวขาวเลยนะ
เต่าลายเสืออย่างสวยครับ
พี่นั่งตาคอยแม่สาวน้อยด้วยใจอ่อนวอน
ครับยัง
ใส่เอาขัดสองคนแล้วก็น้องเคยนี่
เสียงดีคัก
ลุง
มันยางตุกๆไม่เห็นเลย
บ่ให้ปูแล้วไป
เอามาด้วยอะไร
ผมบ่ได้
ค้างไว้
เด็ดแล้วมั้ยครับลุงโอ้ยมาตรฐานเลยตัวนี้
หัวซา บ่ได้หัวซาดอก
ดำคือลืมเลย
ดำคือลืม
แสดงว่าเด็ดแท้ๆ
ไอ้บักเคิกจมให้มันนั่นล่ะ
มา
อ่ะไงเตรียมตัวแล้วบ่
เดี๋ยว
ก่อน
มาตัวสิมาปล่อยเต่าพ่อใหญ่ไปพ่อ
อ่ะ ลงเฟ
758
กลางทางครับผม
ซเด้
758
บ่ ว่าไปอีก100 บาทนะใส่กูเลย
758 งวดนี้
หัวแสดง
อยู่ในใจ
เสมอ
เสมอ บ่
บ่มาลุงสิ เอาอีก
เอาลุงเฮิงมาไปกับเราสิล่ะ
เอามานี่ก่อน
เดือนหกข่อยฝนห้อยห้ำยา
นะคำเก่าตัวนั้นนะเพลงเก่าตัวนั้นนะ
กะเกากะสางกะจิท่องให้ทุกตัว
ยังก็ นกยังไงนก
นก
หัวเลิก
โอ้ย
เจียจนาหัวเลิก
ไงเป็นจังไง
ไปคุณได้หลายเด้อ
ความรู้สึกมาปล่อยเต่าไปยังไง
ไปอยู่ดีมีแหงเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งอีกยัง
ไป
คอยไป
อีกไง
เลยลูกเอ้ย
คอยมาหากินตามภาษาเด้อลูกเด้อ
หากินตาม
แม่นลูก
ปล่อยปล่อยปล่อย
ธรรมชาติบ่ ถ้า
เอา
ปล่อย
ไปถึงมองเขาได้ไง
ไปปล่อยโยนลงเลยปูตัวนั้น
เอามา
อู้ยอดลงเลย
แต่ตัวนี้ข่อยบ่ทันท่องแล้วอยู่ข่อยเชียงให้อาน้องถ่ายรูปข่อยเฟซอยู่นี่
เจียจนาหัวเลิก
เดือนหกคอย
เอามาหัว เขามานำกันต้องไปนำกัน
ฝนห้อยห้ำหยาดพุงบกบเกียดห้องลงเล่นท่าน้อง
มันจะแมน
น้อง
กบมึงว่าจะไหน
มันบ่แม่นกบนี่มันเต่าเลยเนี่ย
เต่ากระสาง กบเพิ่นว่าเลิกๆ
เลิก
มาเขามานำกันสิปล่อยเขา
เจียดจะหน้าหัวเปิกส้นอยู่กันแท้
หัวเลิกหัว แท้น่ะ
คำคูณด้วยหลานเด้อไปเด้อ
มันบ่ยอม
หากินธรรมศาสตร์เด้อ
มันก็ต้องโตนยังเบิ่งแน่
ครับ
ไปหากินเอง
ก็คือหมูโตนี่แหละโตอย่าไปถือหลอกเด้อล่ะ
ยังไงยังงาม
เอ้ย ไป
ชีวิตโตต้องเดินทาง
ลงห้วย
ลงห้วย
โอเค สันจัดเลย
มันจะคือเหียดนะหัว
อย่าเกียดจะหน้าหัวปัก
หัว
เขาหลอก
เอามาอย่าเอาโดน
มันบ่ยอม
โอ้พ่อใหญ่เพิ่นได้
เดี๋ยว
เต่ามากครับผมเสียมาปล่อย
ผู้เดียวปล่อยห่วย
โอ้
พ่อใหญ่เพิ่นสงสารเต่าแฮงครับพ่อใหญ่
ตายได้ตายก่อน
เขามาแล้วกันปล่อยเขาพอ
เขากำลัง
ยัง
เกียรติหน้าหัวเปึก
ส่วนอยู่กันแท้
ส่วนนึงแท้
เออ มันสิเล็กขี้แม่สูมันจังไดกบเลยปากบ่ไปละบางความมันอยู่บางเอาอึ้งยางนี่เอาอีกบ่
เอามาปูจิปล่อยออกมาว่า
คือหนึ่งยา
ยาหยัง
ของเขา ให้เขาไปได้ดี บักเคิงใส่พ่อน
สาธุสาธุให้พรแล้ว
358บอกให้เลย
บ่เอ้ยบ่เปียก
บ่แปดบ่มีแปดงวดนี้
แต่สินหายังถือบ่ได้
น่ะ
แต่ว่ามึงมาได้ดีแล้ว บุญบารมีมึงสูงสุดแล้ว บูผงพามาปล่อยเอาบุญเอาท่าน บุญบานไฟโบราณขานต่อไปจังสี่ดอกปอเรื่องบุญบางไฟ
โอ้ได้
ได้เอาอีกบ่
เนาะงามเนาะ
มันหลายสิ่งหลายอย่างนะกับลุงเนี่ย
กับเต่านะ
กับเตานี่แหละ
เอามาละเอามา
โอ้งามงามงามเตาต้นงาม
ลุงเคิงได้เวลาแล้วครับผม ผมก็จะได้ขึ้นไปนั่งน้ำครับ
เขาจะหิวน้ำ
โอ้เตาต้นงามเดี๋ยว
บุญบังไฟ
โบราณขานต่อเป็นจังสี่
แบตสิหมดแล้วแบตผมสิหมดแล้ว
บังไฟบ่เดี๋ยวเบิ่งไล่กันนี่
อ่ะเนี่ยตอนนี้ไปปล่อยก่อนเอาปล่อยก่อนอ่ะปล่อยทีละตัว
เอาตัวใหญ่ไป
เอาปล่อยพร้อมกัน
ตัวน้อย
เขามาในกัน เขาก็ต้องไปในกันไป
ต้องไปรวมกัน
เขามากันเนาะ
เขาห่างกัน
เลียน
แต่คนยังมีครู
คือเอาผัวกับเมียนั่นแหละ
คือผัวกับเมียไปไง
ยังมีมนต์คลัง
จะหลุดไปไหน
เดี๋ยวลุงเนี่ย
ที่นอนไป
ได้พบหรือยัง
เอามาหัว
นั้นที่เมืองเรนูที่ไปเรนูเด้
เอามาบ่แม่นอีวอนได้
อ่ะ
เนี่ยบ่แม่นอีวอนแต่ผมเบิ่งซื่อๆผมขอเบิ่งซื่อ
เขาไปนำกันนี่นะ
ผมขอดู
อยากปึกปักปึกปักจะได้
แม่นผมขอดูอ่ะ
ปิดกระแข็งแรง
เต่าตัวนี้
เก้า
ไปดีๆตลาดเด้อ
948
หากินธรรมศาสตร์ตัวเด้อถูกเด้อคอยไปคอยไป
ตีนมันออกเอง
ให้มีโชคด้วยหลาเด้อ
เก้า มีเก้านะเก้ายังก็
โอ้ยบักเนี่ยก็บ่ทะ
เขามีจักเล็บว่าจังแม่
เดี๋ยวจะขอเบิ่งก่อนนี่
เก้า
เห็นบ่นี่
เก้าเออมีเก้า
ลุงสิขอเบิ่ง
ปล่อยเต่าเนาะใหญ่เนาะก็ว่าต้องผ่านด่านหลายแห่งเนาะก็สิได้ปล่อยเต่าหายากครับไปใหญ่ไป
น้องเลย
ไม่ใช่บุ้งปิงแล้ว
แน่นอนเลย
กลัวสิได้ปล่อยเต่าไหมใหญ่
ลงคลิปเลยสิใส่ครับ
ใหญ่ใหญ่ต้องจมน้ำไหนใหญ่จมกระถาน้ำไหน
ก่อน จังหวะ
จมให้ได้ยินนำเนี่ยพ่อใหญ่
ปล่อยลูกสมบัติให้ไปดีมาดีเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไอ้เราบอกไปโลด ดีแล้วล่ะเราปล่อยโอ้ย
โอ้ยเป็นครูแล้วไงเอ้ยชีวิตครู ชาติหน้านี่เจริญเลยมันเป็นไง
ไปหลาไป
ไปลาเอ้ย
น่า
ไปโอ้ยขึ้นหนีจากกันไปยังสัน
ว่าตัวนี้เดี๋ยวมันก็ไป ดีบ่ล่ะ
ดีครับไง
มีบุญวาสนาเสียได้
ครับผมโอ้ยใหญ่สาธุน้ำได้ใหญ่เด้อ สาธุครับใหญ่สาธุหลายๆครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นมาปล่อยเต่าครับผม แต่เพิ่นถือเต่าทั้งเถียงกันครับ
สองโบก นี่แหละขวดน้อย
อ้าวสาธุน้ำใหญ่ เอ้ย ไปไงขึ้นเท่ามือทั้งเถียงกันครับ
ดีเด้อเนาะหลาน
ครับผมมื้อนี้ก็ พาพ่อใหญ่มาปล่อยเต่าครับผมพ่อเพิ่นอยู่กลางทางกับหับเพิ่นมาครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอสวัสดีครับ